สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านผมจะมาบอกพี่ๆเพื่อนหน่อยนะครับเหรียญนี้ปีพศนี้ผลิตเยอะมากเลยนะครับท่าน แต่ที่ผมจะบอกนี่คือจุดซื้อขายครับท่านจะซื้อขายกันยังไงนั้นมันอยู่ที่ ท่านกับคนรับซื้อครับท่าน ท่านจะขายยังไงแล้วเขาจะรับซื้อยังไงนั้นต้องตกลงกันเองนะครับท่าน สำหรับผมแล้วมาแนะนำบอกที่จุดขายแค่นั้นเองนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้เห็นเต็มๆแล้วครับ 2-3 จุดครับท่าน ที่จะซื้อขายกันนะครับ จะไม่ใช่เหรียญแปลกแบกแนวอะไรแล้วนะครับก็ปกติธรรมดานั่นแหละแต่มันมีอะไรอยู่บางอย่างอยู่ในนี้นะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดครับนี่ครับ คิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับแต่เหรียญนี้รู้สึกว่าจะเงาว่าพอสมควรเลยนะครับสวยงามกว่ากันนะครับแบบนี้ครับหายากมากครับมาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหครับสุดยอดครับ คมชัดเจ๋วมากเลยครับนี่ครับก็มีรอยบุบรอยบี้ตามขอบเหลี่ยมปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้แน่นอนครับท่านหลุดมือแล้วต้องเอาเหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับ การสึกหรอก็มีครับนิดๆหน่อยๆไม่ถึงกับมากมายอะไรนะครับท่านโอ้โหโย สุดยอดครับหายากมากครับแบบนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับ ประเทศไทย อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อพิการทางสายตาพ.ศ. 2551ครับท่าน ปีพศนี้ผลิตเยอะมากเลยนะครับท่านแต่จุดขายไม่ได้อยู่ที่ จำนวนการผลิตนะครับท่านมันอยู่ที่ตรงหนึ่งเราจะบอกนิดหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางอรุณบ้าน วัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม จำนวนการผลิตนะครับ 179,165,300 เหรียญนะครับท่าน 179,165,360 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนะก็อยู่ที่เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ15 ถึง 20 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับจุดขายครับมาดูจุดขายครับจุดแรก นี่ครับ นี่ครับดูใกล้ไปเลยครับเป็นเหรียญไส้แตกหรือเหรียญสามขอบนี่แหละครับนี่เห็นชัดเจนเลยครับสามขอบไหม ดูใกล้เลยครับเนี่ยชัดเจนเลยครับที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่ครับนี่ครับ สามขอบครับ นี่ละจุดแรกครับที่มีราคาที่สูงเอาการนะครับตรงนี้แหละครับ จุดที่สองมาดูตรงนี้ครับขอบเหลี่ยมนี้ครับรู้สึกว่าจะสูงครับที่นิกเกิลมุม ด้านนอกนี่ครับเห็นไหมสูงมากเลยครับฝั่งนี้ครับฝั่งประเทศไทยนี่ ส่วนฝั่งนี้ครับเล็กนิดเดียวครับแทบจะหาไม่เจอเลยครับเห็นไหมไม่มีเลยครับเนี่ยนี่ครับจุดที่สองนะครับอยู่ตรงนี้แล้วครับราคาก็จะอยู่แบบนี้นะครับมาจุดที่สามด้านนี้ครับ มาดูด้านนี้ครับ มันสลับกันหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้ครับเนี่ยมาดูด้านหลังนี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ย สีทองจะใหญ่กว่า มากเลยครับเนี่ยไงเห็นไหม ใหญ่มากเลยครับสีทองผิดปกติครับแล้วฝั่งนี้ก็เล็กนิดเดียวครับแต่จะมองไม่เห็นเลยครับเนี่ย3 จุดแค่นั้นแหละครับอันตรายมากครับถ้าใครมีอยู่ระวัง ตัวให้ดีนักสะสมไปหาท่านแน่นอนเลยนะครับ